นี่ลองส่องเบิ่ง
กระจกเจ้า เจ้าคือส่องคักส่องแน่แท้ ข้อยเห็นส่องแต่
งามบ่
โอ้ย
เป็นจั่งใด
ว้าย กระจกเจ้าคือส่องงาม
โอ้ย ยังวะ
เห็นแต่มันว่ากระจกนี่งาม กูสิส่องเบิ่ง ไป โอ้ย มันตั๋วบ่นี่แหม
บุ้ย มันลิปกับออยเป็นทั่วนี่ กระจกนี่ แย่งบ่ได้เกอะ หล่อ ฮะ มันพระเอกเกาหลี โอ้ย แม่งท่านี่ ณเดชน์คัก
ๆ อิหยังล่ะอ้าย
เอาซอยมา มา
ส่องคักส่องแน่แท้
โอ้ย กระจกอ้ายนี่ เบิ่งติล่ะ หล่อขนาด นี่ลองส่องเบิ่ง
กระจกเจ้า เจ้าคือส่องคักส่องแน่แท้ ข้อยเห็นส่องแต่
งามบ่
ว้าว
เป็นจั่งใด
ว้าย กระจกเจ้าคือส่องงาม
โอ้ย ยังวะ เบิ่งติล่ะ
ข่อยอมชมพู
บุ้ย
ปากข่อยก็แดง โอ้ย งามอีหลีเนาะ กระจกตัวนี้เนาะ
เอาไว้ดีๆ เด้อกระจกนี่
บ่ได้ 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 เจ้าได้มาแต่ไสนี่เจ้า
โอ้ย ใจแม่เห็นได้นี่
โอ้ เอา
เป็นจั่งใด
เออ สมพอเจ้าส่องเบิดมื้อได้เนาะ
โอ้ย
งามเด้อ
ไผเกาหลีไหม มาดังๆ ตอนนี้ไหม
เจ้าจะว่าจะเป็นแจ็คสันหวังเถาะ
หยังก็ใส่สู
เอ้า
โอ้ย คือได้งามมาแต่ว่าเจ้าของงาม มันเป็นนำกระจกบ่
เบิ่งติล่ะแม่
ข้อยว่าแม่นกระจกวิเศษ แม่เอ้ย
บ่แม่นพระเอกเกาหลี ก็นางเอกเกาหลีผู้ใด เอ้ย คักแฮง
ข้อยว่าแม่นซ่องแห่เขี้ยวพุ้น
อ้าว ว้าว เป็นจั่งใด
ส่องไปได้ก็งามไปได้
โอ้ย คัก โอ้ย งามแฮง
เอาละ เอาละ
อะไรล่ะแม่
ไปเบิ่งงัวเบิ่งควายพู้น
โอ้ย สิอยู่นำกัน
สิมานั่งส่องอยู่หยังนี่
ไปไปไป เอาไป
ไปก็ไป
โอ้ย จักอีหยังไดหมู่สูนี่
เอาไป ไป ไป เอาไปนี่ละ มา มา มา
ได้เขียนบ่
เอาบ่
โอ้ย
มา มา
อยู่หยังเนาะ
สิเขียนจังใดล่ะ กูจอบเบิ่งหมู่สูงามอยู่นี่ ไปละบ่ กูสิส่องเบิ่ง หึ ไปเบิดละบ่ เห็นแต่มันว่ากระจกนี่งาม กูสิส่องเบิ่ง ไป ไป โอ้ย มันตั๋วบ่นี่แหม มันงามหม่องใดเดียวนี่แหม มันก็สร้างให้เป็นแท้ โอ้ย กูสิได้นอนบ่มื้อแลง
แม่คือเสียงดังแท้ยะนี่
เป็นหยังล่ะแม่
อีหยังล่ะ
หมู่แต่สูผัดส่องอันนี้ สูว่าสูงาม กูยืนส่องเบิ่งอยู่ว่างหั่นนี่
เอาก็งามตัวละนี่
มันเป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นจังได
มันกูคือเป็นจังซี่
เอ้า ก็สิงามอยู่ตั๊ว แล้วเบิ่งคิ้วจอดหูดังล่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้ย
มันเป็นน้ำแว่นนี่บ่ฮะ
ว้าย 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 เอามา มาแว่นนั่น
มันเป็นน้ำแว่นบ่
บ่ โอ้ย เป็นน้ำแว่นเจ้าหั่นละ
เอ้า
ปานนั้นว่า จังซั่นจังซี่ แท้ๆ มาลอยแยงมาผู้เดียว
อันแล้วเบิ่งทาแป้งว่าแม่นเอือบปลาทู สิบ่งามเลยจังใด
มึงมาสูงกัน
ไปเอาเมือก่อน ระวังไหลหายนะแม่ ยามแลงระวังฝันหลายเด้อ
ก็นั่นสิล่ะ กูว่าเป็นน้ำแว่นนั่น
มา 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 มา
โอ้ย เด็กน้อยพี่บ้า มาตั๋วกูส่องแว่นว่างาม กูส่องกูคือบ่งามเหรอ โอ้ย กูจะมาอีแว่นนี่แท้นอ